ไปกันแล้วเด็กๆเอ้ย อันนี้เป็นร้านคาเฟ่ โอ้ต้นมะขามไหมปุ้ย เออ ต้นมะขาม นู่นน้ำตกคลองลานนะคะตรงนู้น เออ ใกล้วาเลนไทน์แล้ว บรรยากาศร่มรื่นดีนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่า ส่วนมากเป็นคนพื้นที่ ในในระยะในอะไร กำแพง เป็นภูเขา ภูเขาหนานี้มันแห้งแล้ง น้ำตกคลองลานขึ้นไปน้อยนึงก็ไปน้ำตกคลองลาน เออดูแกะดูแกะ เนี่ยตอนที่ขับผ่านอำเภอกำลังเฮ็ดเนาะ
ตอนตอนขับ
สวยเนี่ยไม่เนี่ยคลองลานไม่คิดว่ากำแพงเพชรคลองลานจะมีสวนดอกไม้แบบนี้นะสวยๆ
กุหลาบสีสวยเนาะ ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่
ดูดิไม่ต้องไปไม่ต้องไปเชียงใหม่เลย
ดูน้องด้วย
สวยมาก มาเที่ยวน้ำตกคลองลานแล้วก็มาเที่ยวสวนดอกไม้ โอ้แล้วก็นุ่น
โอ้ยหัวไปหาแกะแล้วหาแกะแล้ว
ดอกไม้สวยๆนุ่นทุกคนดอกไม้สวยๆ เราขอขึ้นไปถ่ายข้างบน ขอขึ้นไปถ่ายวิวข้างบน โอ้ เอาบรรยากาศข้างบนทุกคน นี่ที่นี่คือคลองลานสวนดอกไม้ฟอฟอร่า ปาร์คนะคะที่อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรน้ำตกคลองลานญี่ปุ่นเด้อ ดอกไม้งามๆเลยจ้ะวิวดี อืมสวยวิวภูเขา งามมาก ไม่มีฟาร์มแกะด้วย
อ่ะมองกล้องด้วย อ่ะน้องวางให้เขาเลยลูกน้องวางเลยค่ะ วางให้เขากินเลยเออ
อ่ะอ่ะ
มันไม่เคยกินอ่ะ
โอ้
มันหิวมั้ยลูก
หิว
โอ้ย
โอ้ ย น้องน่ารักมากเลย
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ย มันดื้อจังอ่ะ พ่อมันติดหัวไปแล้วอ่ะ
เอาตังค์แล้ว
คลองลาน ชายาบุ
ไปไปเพื่อนนี่คืองามค่ะแขก
เออลอยมากอยากนอนเลยเนี่ย
อืม
นอนถ่ายนะ
เนี่ย
นั่งถ่าย มันไม่เห็นต้องสาดกันไปที่บอก
นี่แหละ
ต้องสาดลงต้องสาดขึ้น
นี่หนูสาดขึ้นไปเนี่ย
สวย
<laughs>
คุณจะใส่ชุดเดรสนะ ดอกสีแดงนะสวย
หมูบานมันดูโรย
สวยมาก
สวยมากเลยค่ะ
เออสวย เดี๋ยวสีเดียวกันกับดอกไม้เลยได้ดิ
อืม
ยืนกันยืนกัน
นั่ง
ถ้าตอนเป็นวิดีโอเยอะแยะ
กับวิดีโอทั้งนั้นเลยนะ
บอก
ก็บอกว่าทั้งวิดีโอทั้งกล้อง
ต้องกดอะไรมา อ่าเธอไม่เข้ากับดอกไม้มากเลยชุด โหอยากอยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนเลยเนี่ยงามอ่ะ
กุหลาบหินนุ่นยังสวยเลย นี่ สวยมาก